ปรินเตอร์ Brother หัวพิมพ์ไม่ออกนะครับ เทคนิคการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษส่วนมากจะมีเฉพาะช่างที่รู้นะครับ ไปดูวิธีทำกันครับ ปกติวิธีล้างหัวพิมพ์นะครับ เราก็จะเปิดเครื่องแล้วล้างปกติใช่ไหมครับ วิธีนี้ส่วนมากจะมีเฉพาะช่างนะครับ เราไม่ต้องเปิดเครื่องยังไม่ได้เปิดเครื่องอะไรนะครับ มือหนึ่งนะ กดปุ่มเมนูค้างไว้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะ กดแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วเสียบปลั๊กนะ จากนั้นเครื่องจะติดขึ้นมานะครับ เรากดค้างไว้ก่อนนะ เขาจะเข้าหน้า maintenance mode แบบเมื่อกี้นะครับผมหรือกดแช่ไว้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยพอเขาขึ้นหน้า maintenance mode แบบนี้นะครับ วิธีนี้ใช้งานได้กับ Brother ทุกรุ่น ถ้าเรามีปุ่มตัวเลขนะครับ ผมมีปุ่มตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งถึงศูนย์นะ ให้เรากดนะครับเจ็ดหกหกนะฮะถ้าเราไม่มีปุ่มตัวเลขเหมือนเครื่องนี้นะ ให้เรากดลูกศรขึ้นตรงนี้ครับ ให้เจอเลขเจ็ดนะฮะ เลขเจ็ดนะครับ กดโอเคครับ กดให้เจอเลขหกครับ กดโอเคครับ กดให้เจอเลขหกอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ จากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีเนี่ยสีดำนะตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์ขั้นสูง หรือทำการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับ ขั้นตอนนี้เรารอให้เครื่องเขาล้างหัวพิมพ์นะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ วิธีนี้นะครับเราใช้ การล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงแบบนี้นะครับ แค่หนึ่งครั้งนะ ถ้าไม่ออกนะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ออกให้ยกหาช่างนะครับ เนี่ยแต่ถ้าใครมีปุ่มตัวเลขนะ ให้เรากดเจ็ดหกหกเลยนะครับ ไม่ต้องมากดโอเคนะนะแต่ตัวนี้มันไม่มีปุ่มตัวเลขนะครับ มันมีปุ่มแค่ลูกศรขึ้นลงนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้นะอันนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องเขาล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่หน้าเดิมคือหน้า maintenance นะครับ หน้าบำรุงรักษานะจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีปุ่มตัวเลขนะครับ ผมให้กด เก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวเขาจะออกไปหน้าปกติ ส่วนของเราไม่มีปุ่มตัวเลขเราก็จะกดตรงนี้นะครับ ลูกศรขึ้นให้ไปเจอเลขเก้านะ แบบนี้ครับกดโอเคครับ กดให้ไปเจอเลขเก้าอีกทีนึงนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นเขาก็จะกลับไปหน้าปกตินะครับ หน้าที่พร้อมใช้งานนะ วิธีนี้ใช้งานได้กับ Brother ทุกรุ่นเลยนะครับผมนะ การใช้งานการล้างหัวพิมพ์ maintenance อันนี้คือการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะ แบบขั้นสูงนะ พอเขามาอยู่หน้าปกติแล้วก็จะขึ้นแบบนี้คือพร้อมใช้งาน เราจะลอง test ดูว่าสีออกหรือเปล่านะครับ เครื่องนี้สีดำสีแดงไม่ออกนะครับ เราจะ test สีก็กดปุ่มเมนูครับผม มันจะเจอคำว่า ink กดโอเคครับจะมีคำว่า test print เห็นไหมกดโอเคครับ กดโอเคอีกรอบหนึ่งครับผมนะจากนั้นนะครับกด start นะครับปุ่ม mono นะ เนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะเขาจะทำการปริ้นเช็คออกมาให้เราดูนะครับ ว่าหัวพิมพ์เครื่องปริ้นเนี่ยนะครับมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับหมึกมันออกหรือเปล่านะ ใครจะมีปัญหาเรื่องหัวตันนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วไม่ออกก็ยกให้ช่างจัดการให้นะครับ นี่เห็นไหมพอเรา test สีออกมานะครับ สีดำออกมาครบสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการสั่งล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงหรือแบบพิเศษนะครับผม